สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับช่องเหมียวบังเกอร์นะคะ ก็วันนี้นะคะจะเป็นวันที่เราสำรวจนะคะ ลูกน้ำยุงลายสภาพ
ลูกน้ำยุงลายค่ะด้วยโครงการ
แวดล้อมบ้านนะคะ ว่าแบบสะอาดไหมมีลูกน้ำยุงลายไหมของหมู่บ้านลำดวนนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่ากิจกรรมอะไรคะคุณเหมียว
กิจกรรมอะไรกิจกรรมอะไร
ประกวดบ้านสะอาดค่ะ ในโครงการลำดวนเข้มแข็ง ร่วมแรงใส่ใจเรียนรู้แก้ไข ป้องกันภัยไข้เลือดออกค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอันนี้คือบ้านหลังแรกนะคะเขาไม่มีเจ้าของอยู่บ้านนะคะเขาก็เลยไม่เข้านะคะ
อันนี้เขาทำช่องเหรอ เหมียวไม่ทำช่องเหรอ
ทุกคนแต่ว่าลมแรงมากนะคะ เพราะมันเป็นเข้าหน้าหนาวนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นบ้านหลังที่สอง
อันนี้เรียกว่าอะไรคะเหมียว
อันนี้นะคะจะเป็นทรายอเบดค่ะ
นะคะในกิจกรรมของเรานะคะ ก็จะมีการแจกทรายอะเบทนะคะ ให้ประชาชนทุกหลังคาเรือน
อันนี้เป็นทีมงานของเรานะคะ มีแม่ผู้ใหญ่บ้าน มีอสมนะคะ แล้วก็มีท่านผู้ช่วยนะคะ แล้วก็นักศึกษาของเรานะคะ แล้วก็อาจารย์ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะที่แบบ สอบถามแล้วก็มีเปิดดูตามโอ่งนะคะ แหล่งน้ำขังว่ามีลูกน้ำยุงลายไหม ทุกคนตอนนี้เราประสบภัยนะคะ สุนัขกัด มีหมาเห่านะคะ บางบ้านที่มีหมาเห่าเราก็เข้าไม่ได้ ค่ะพอเราแบบสำรวจบ้านแล้วนะคะ ก็จะให้เอ่อเจ้าของบ้านนะคะ มีเซ็น ชื่อนะคะ แล้วก็มีแจกทรายอาเบกค่ะ ตอนนี้คุณยายก็กำลังเซ็นอยู่นะคะ
จ้า
ไหนยายชื่ออะไร
สมควรจ้า
เซิร์คืออาจารย์
<laughs>
เดี๋ยวหนูเอาไปลง YouTube ค่ะ
เออจ้า
จ้าโอเคบ๊ายบายยายบ๊ายบายดิ
เออ จ้าจ้าจ้า
ยายบ๊ายบายก็เออค่ะ
<laughs> ดูยายวันนี้ธรรมดายายจะไปนานนะวันนี้
ตอนนี้เรากำลังทำการสำรวจดูนะคะคุณ โดยที่เราจะดูเอ่อลูกน้ำนะคะในโอ่งนะคะ ก็มองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็นนะคะ ต้องทำการส่องไฟฉายค่ะ
อยากอยู่ในกล้องสาวเหมียว
นี่ทีมงานของเรานะคะ ทีมงานคุณภาพ